ในคลิปนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Bragg's Law ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของ X-ray Diffraction และเรียนรู้ว่ารังสี X ช่วยให้เราเปิดเผยความลับของโครงสร้างอะตอมได้อย่างไร X-ray Diffraction เป็นเทคนิควิเคราะห์โครงสร้างอะตอมในผลึก โดยใช้กฎของ Bragg's Law เป็นกฎที่อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างความยาวคลื่นของมุมที่รังสี X ตกกระทบ และระยะห่างของอะตอม ซึ่งเป็นเงื่อนไขของการเกิดปรากฏการณ์เลี้ยวเบนรังสี X Bragg's Law เป็นกฎที่อธิบายว่ารังสี X จะสะท้อนจากระนาบผลึก และสร้างรูปแบบการแทรกสอดแบบเสริมกัน Constructive Interference เมื่อเงื่อนไขทางเรขาคณิตระหว่างความยาวคลื่นและระนาบผลึกเป็นไปตามสมการ n lambda เท่ากับ 2d sin theta โดย n คือจำนวนเต็มที่เรียกว่าออเดอร์ของการสะท้อน d คือระยะห่างระหว่างระนาบผลึก Atomic plane lambda คือความยาวคลื่นของรังสี X และเซตามุมตกกระทบของรังสี X หลักการของ Bragg's Law รังสี X จะถูกยิงเข้าสู่ผลึกในมุมเซตา รังสีจะเกิดการกระเจิงออกจากอะตอมในระนาบต่างๆของผลึก ความต่างของระยะทางที่รังสี X ต้องเดินทางระหว่างระนาบสองชั้น Path Difference จะส่งผลต่อรูปแบบการแทรกสอด เมื่อระยะทางที่ต่างกันเท่ากับจำนวนเต็มของความยาวคลื่น คลื่นจะเสริมกัน และเกิด Constructive Interference หากไม่ตรงตามเงื่อนไขจะเกิด Destructive Interference และคลื่นหักล้างกัน X-ray Diffraction หรือ XRD เมื่อรังสีตกกระทบกับระนาบอะตอมในผลึก รังสีจะสะท้อนกลับในทิศทางต่างๆ หากระยะทางต่างเฟสของคลื่นเป็นไปตามกฎของแบรก จะเกิดการแทรกสอดแบบสมบูรณ์ เครื่อง XRD จะตรวจจับรังสี X ที่สะท้อนกลับมาจากตัวอย่าง แล้วบันทึกความเข้มของรังสี X ในแต่ละมุมได้เป็นกราฟ Diffraction Pattern ประโยชน์ของ X-ray Diffraction บ่งบอกโครงสร้างผลึกของชิ้นงานที่ตรวจจากการใช้สมการ Bragg's Law หาระยะห่างของระนาบผลึกที่จะมีค่าจำเพาะของแต่ละธาตุ วิเคราะห์สมบัติของวัสดุจากโครงสร้างผลึก ตรวจสอบธาตุผสมในชิ้นงานที่นำมาตรวจสอบ ก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่อง Bragg's Law และ X-ray Diffraction หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ใหม่ๆกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และให้คะแนนเต็มกับพวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสนุกๆ และสาระดีๆแบบนี้อีก ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย